อาชีพสืบทอด
เอาปืน เอ็ม สิบหก โยนลงคลองวัว
ก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ เวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสารนะครับจากสุวรรณภูมิโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ บี ที เอส ก็มาลงที่หมอชิดนะครับที่สถานีหมอชิด ก็ มี กลุ่มเยาวชนรับจ้างประมาณ สามสี่ คนนะก็มา มาสอบถามว่าจะเดินทางไปไหนนะครับแล้วจะไปส่งนะครับ ก็ทางคุณสุพินทิพย์ก็เลย ว่าจ้างบริษัทจ้างสองคันนะครับซึ่ง กระเป๋าเดินทางก็ทางผู้หญิงผู้หญิงนี้ชื่อคุณ ชื่อนางสาววราพรหรือตุ๊กรุ่งเรืองนะฮะ นะครับ ก็เอากระเป๋าโดยสารไปใบหนึ่ง ส่วน คุณสุพินทิพย์ก็นั่งซ้อนท้ายกับนายกิติ กิตธนชัยหรือต้อมนะครับฟันฟอนะครับไปด้วย ครับซึ่งทาง นายกิติ กิตธนชัยหรือต้อมนะครับฟันฟอนะครับไปด้วย ครับ
ก็พอลงรถเราก็ถามว่าเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าสี่ร้อยแปดสิบตอนแรกเราได้ยินว่าร้อยแปดสิบก็เลยให้แบงค์ร้อยไปแล้วเขาก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ไอเขาก็เลยมองหน้าเราก็ว่าจะเอาให้อีกอยู่ค่ะก็กำลังจะเอาแบงค์ร้อยอีกนึงเขาก็บอกว่าคันละสี่ร้อยแปดสิบครับแล้วก็เอ้าทำไมแพงจัง